สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับ Makeup ค่ะ ที่เป็น Autumn Winter Makeup Collection 2014 ออกใหม่ของ THREE Cosmetics นะคะ คอลเลกชันนี้เนี่ยเรียกว่า Future Noir ค่ะ ก็เหมือนกับว่าที่แบบว่านิยามแห่งสีดำที่ชวนน่าค้นหาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มดขอเรียกนิยามนี้ว่าแบบเป็นอะไรที่แบบสวยชัดแล้วกันนะคะ เพราะว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยเขาออกมาเนี่ยเพื่อเน้นว่าเราจะแต่งตาได้แบบเน้นชัดติดแน่นปังแบบว่าข้ามวันก็ยังแบบไม่หลุดนะคะ แล้วก็สีลิปสติกที่แบบคมชัดเนื้อแน่นชัดนะคะ ก็คือทุกอย่างแบบสวยชัดนั่นเองเรามาดูกันค่ะว่า มีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะคะ ก็จะเป็น THREE Shadow Lining Performance Eyeliner นะคะ มาด้วยกันทั้งหมด 5 เฉดสีด้วยกันนะ ต่อไปก็จะเป็น THREE Luscious Definition Mascara นะคะ ตัวนี้จะเป็นมาสคาร่าที่บำรุงขนตา แล้วมากับสีสันประกายสดใสอะไรก็ว่าไปนะคะ มา 3 เฉดสีด้วยกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็น THREE Refinish Control Lip Pencil นะคะ เป็นดินสอปรับโทนสีปากนะ ออกมาด้วยกัน 3 เฉดเหมือนกัน ก็คือใช้เป็นเหมือนกับเป็นเบสลงก่อนที่จะลงลิปสติกค่ะ มันจะช่วยปรับให้สีปากของเราเนี้ยดู soft ลง แล้วเมื่อลงลิปสติกก็จะเป็นอะไรที่แบบทำให้เห็นชัดขึ้น สวยชัดขึ้นนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็น THREE Velvet Last Lipstick นะคะ เป็นลิปสติกเนื้อนุ่มนะ สีชัดก็เป็นเนื้อ Velvet นะคะ มาด้วยกัน 4 เฉดสีนะคะ เรามาเริ่มกันที่ THREE Shadow Lining Performance Eyeliner กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยออกมาด้วยกัน 5 สีนะคะ ตัวนี้ค่ะด้านหนึ่งเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นเนื้อเป็นดินสอสีนะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นหัวฟองน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ เขียนออกมาได้แบบเส้นเล็กมากแล้วก็ชัดมาก แล้วก็จะอีกข้างหนึ่งเป็นฟองน้ำนะคะ เขาว่าใช้ blend ให้ดูมีแสงเงาค่ะ ดูเหมือนมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าเขามี Botanic Oil เนี่ย 7 ชนิดด้วยกันนะคะ ที่ผสมอยู่ แล้วก็มี Fish Polymer ค่ะ ที่เหมือนกับว่าช่วยแบบยึดติดกับ ผิวของเปลือกตาเรานะคะ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อกันทุกสิ่งอย่างมดจะบอกว่า ลองแล้วสุดยอดมาก อันนี้คือลงไปเขาพอเขาเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ถูเท่าไหร่ก็ไม่ออกค่ะ ถูจนแบบว่า เฮ้ย ไม่ออกจริง เมื่อกี้สีแรกนั่นคือสีดำนะคะ สีต่อไปโมจะลองให้ดูนี่วืบขออภัยขออภัย ตืดอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีนี้คือ Neo Noir นะคะ เป็นสีออกโทนเทา charcoal ค่ะ สีที่ 4 นะคะ สีนี้คือ Night Wishes นะคะ อันนี้ก็เป็น Limited เหมือนกันนะ Urge Orbit นะคะ เป็นสีน้ำเงินที่เจือ สีเขียวอมน้ำเงินในโทนสีดำอะ มาต่อกันที่ T Russia Definition Mascara นะคะ ตัวนี้เนี่ยมี Aloe Vera แล้วก็ Malt Lotus นะคะ เป็นสารบำรุงที่ผสมอยู่นะคะ จะช่วยเสริมให้ขนตาเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็หนาหนาขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งในเนื้อของมาสคาร่าเนี่ยค่ะเขาจะมีไฟเบอร์ ซึ่งเป็นไฟเบอร์แบบอ่อนนุ่มอะค่ะ ก็คือจะช่วย ให้เกาะขนตาแล้วทำให้ขนตาเนี่ยหนางอนยาวเป็นไฟเบอร์แบบเขาเรียกว่าไฟเบอร์แบบเบาๆอะค่ะนะ ก็มาดูกันก่อนมาเป็นแบบขนแปรงแบบไขว้กันค่ะ เพื่อว่าจะได้ปัดแบบตั้งแต่โคนขนตาแล้วซิกแซกขึ้นไปได้เลยนะคะ อันแรกนะคะ ก็จะเป็นสีโทนดำนะคะ อันนี้จะเป็น Darkest Star ก็จะเป็นสีดำ ทั่วๆไปนะคะ ต่อไปจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่ ก็จะเป็นสีน้ำตาลที่แบบทำให้ดูอ่อนโยนนะคะ ดูแบบดวงตาเราจะดูเบาๆนะคะ เป็น น้ำเงินเข้มนะคะ ผสมกับสีแดงนะ มันเลยออกมาเป็นม่วงนะคะ ต่อด้วย THREE Define Control Lip Pencil นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นออกมาแบบ เหมือนสิ่งที่สาวๆถามหาและต้องการมาตลอดนะคะ เหมือนกับว่าอะไรที่เราจะกลบสีปากเดิมเพื่อทาสีปากใหม่ได้ชัดแบบที่เราต้องการใช่ไหมคะ ตัวนี้เลยค่ะ คือเขาออกมาเนี่ยเพื่อเป็นเหมือนทั้ง lip liner ได้นะคะ แล้วก็เป็นทั้ง lip base makeup อะค่ะ คือเป็น lip base ลงทั่วปากเลยเพื่อเปลี่ยนสีปากเรา จริงๆเขามี 3 โทนนะคะ Nude Beige นะคะ Pink Beige แล้วก็ Plum Beige นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของ Botanic Oil นะคะ 8 ชนิดด้วยกัน ฉะนั้นเขาจะช่วยบำรุงปากด้วยทำให้ปากนุ่มนะคะ เราเริ่มกันที่ Nude Beige นะคะ ต่อไปเป็น Pink Beige ค่ะ สุดท้ายเป็น Plum Beige นะคะ คือถ้าปากใครแบบแดงมากนะคะแล้วเราทาตัวนี้ลงไปเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเป็นปากสีธรรมชาติของเราได้ด้วยนะคะ ปากมันเนี่ยมันก็จะเป็นสีออกโทนชมพูชมพูอยู่แล้วนะคะ นี่ นะ ทาลงไป เนี่ยค่ะ เนื่องจากหัวแปรงเนี่ยเขาเล็กแล้วเขามีมุมแบบเฉียงๆแบบนี้นะคะ เราเอามุมเนี้ย เขียน ตัด ขอบอย่างนี้ได้ด้วยก็แนะนำว่าทาตัวเนี้ยลงไปเนี่ยจบละ นะคะ หรือคุณจะใช้ลิปสติกทาทับลงไปก็ได้ อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะ สุดท้ายนะคะ T Velvet Lush Lipstick นะคะ เป็นบอกว่าเป็นสี Velvet ที่ให้สีชัด แต่ว่าเขามี Botanic Oil ถึง 50% ที่ให้ความชุ่มชื้นด้วยฉะนั้น มันก็คือปากคุณจะดูชุ่มชื้น แต่สีชัดแน่นนะสีแรกเป็นสีโทนเบจนะคะ เบอร์ 09 ที่ 2 เป็นเบอร์ 10 นะคะ ชมพูอมเทาค่ะ เบอร์ 11 ค่ะ เป็นสีหลักของฤดูกาลนี้เลยนะคะ เป็นโทน ชมพู เบอร์ 12 นะคะ เป็นสีแดงเบอร์เกนดีนะคะ เรามาแต่งหน้ากันดีกว่านะผมจะใช้ liner เบอร์ 5 นะคะ เขียน เป็นเส้นที่ชิดขอบตานี้ แล้วก็ ใช้หัวฟองน้ำนะคะ ค่อยๆ blend เบอร์ 1 นะคะ สีดำนะคะ เขียนเป็น inner เข้าไปอีกทีนึงนะคะ พอเราใช้สีม่วงนะคะ เขียนขอบตาล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ พักไว้ก่อนมดเลือกสี Scarlet Noir นะคะ ก็จะเป็นโทนเบอร์ 12 นะคะ โทนแดงเบอร์กันดีนะคะ ปากเนี่ยมดใช้ Contour Lip Pencil เนี่ยลงไว้แล้วนะคะ เป็นเบอร์ 02 นะ ต่อไปเราก็ ทาด้วย Velvet เลย ของมาข้างล่างนะคะมดจะใช้สีดำนะคะ ปัดด้านบนค่ะ ก็ใช้นอนแปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆปัดเคลือบไป ก็จะเห็นว่า ขนตามันจะดูงอนขึ้นนะคะ หนาขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นนิดหน่อย ก็ตั้งแปรงไว้แบบนี้ก่อน ให้ สีดูเคลือบขนตาดีแล้วนะคะ แล้วค่อยๆ ปัดลงมาแบบนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใน Look แบบสวยชัดของมดนะคะ กับ THREE Autumn Winter 2014 Makeup Collection นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของ THREE นะคะ แล้วก็อยากมีเพื่อนในการที่จะช่วยเลือกช่วยลองนะคะ หรือช่วยลองแต่งให้เนี่ย พบกับมดได้ค่ะ วันที่ 27 กันยานะคะ วันเสาร์นะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เวลาบ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็นค่ะ มดจะไปวิ่งเล่นอยู่ที่เคาน์เตอร์ของ THREE Cosmetics นะคะ ก็ ยังไงเดี๋ยวคอยดูแล้วกันจะมีกิจกรรมในการลงชื่อนะคะ ในการ booking เวลาที่จะเข้ามาเจอกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมดจะลองเล่นให้ดู recommend นะคะ แนะนำก็จะเป็นตัว liner เนี่ยค่ะที่ เนี่ย ดูนะ <laughs> คือแบบ สุดยอดจริงๆ คือแบบว่ามันแน่นติดแน่นมากจริงๆค่ะ นอกนั้นก็ลองแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ